สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำบทความที่ข้าพเจ้าเขียนไว้ใน True ไอ ดี นะคะ มาอ่านให้ทุกคนฟัง บทความนี้ใช้นามปากกาว่าชำมะเลียง ชื่อบทความปลูกต้นไม้ สุขที่สร้างง่ายด้วยมือเราค่ะ การปลูกต้นไม้
เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา เพราะเกี่ยวข้องกับเราในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานประดับ อาหาร อาชีพ ยารักษาโรค ยาใจ ในบรรดาบุคคลที่ผู้เขียนรู้จัก มีหลายคนที่ชอบปลูกต้นไม้ บางคนไม่ชอบปลูก แต่ก็ชอบต้นไม้ ผู้เขียนเองก็ชอบปลูกต้นไม้ จำได้ว่าเริ่มปลูกตั้งแต่อายุประมาณเจ็ดขวบ การปลูกแบบเด็กบ้านนอกก็ไม่ซับซ้อน เริ่มจากไปเจอหัวหอมงอกที่พื้นดินใต้ถุนครัว ผู้เขียนก็เอาดินใส่กะลามะพร้าว แล้วหาไม้ไปแคะ เอาหัวหอมงอกใส่ในกะลา จากนั้นก็รดน้ำ ปรากฏว่างามดี เลยเริ่มเรียนรู้ว่าปลูกต้นไม้ก็ไม่ยากนะ จากนั้นผู้เขียนก็ไปเล็งหาพืชสวนครัวที่ขึ้นเองตามใต้ถุนครัว และที่อื่นในบริเวณบ้าน พอเจอก็ขุดมาใส่กะลามั่ง กระป๋องนมมั่ง ให้พ่อตัดปากขวดพลาสติกมาทำกระถางมั่ง คอยรดน้ำก่อนไปโรงเรียน พอกลับจากโรงเรียนก็มาดูว่าต้นไม้ตายหรือเปล่า พอเห็นว่าต้นไม้งามดีก็มีกำลังใจ ตอนหลังก็เริ่มขยับขยายเป็นปลูกลงดิน ผู้เขียนในตอนนั้นเคยได้เห็นวิธีปลูกต้นไม้ของแม่ ของตาและยาย ก็เลยเริ่มหัดขุดหลุมไปหาฟางข้าวที่เหลือๆในนาใกล้บ้าน ในขณะที่ปลูกก็ไม่ได้คาดหวังอะไร เพียงแต่สนุกที่ได้เล่นดิน เล่นต้นไม้ ได้วิ่งหาฟาง ได้มีกิจกรรมรดน้ำต้นไม้ เพราะเมื่อ สี่สิบห้า ปีที่แล้วเด็กๆบ้านนอกก็ไม่ค่อยมีของเล่นอะไรมาก โทรทัศน์ก็ยังไม่มีดู เพราะยังไม่มีไฟฟ้าใช้ในหมู่บ้าน พอโตขึ้น การปลูกต้นไม้ก็เริ่มซับซ้อนขึ้น เริ่มหาข้อมูลว่าต้นไม้ที่จะปลูกเป็นไม้ในร่มหรือไม้กลางแจ้ง มีการเตรียมดิน พอปลูกแล้วก็มีการคาดหวังว่าเมื่อไหร่จะออกดอก พอออกดอกก็ดูว่าดอกเยอะหรือดอกน้อย ถ้าเป็นไม้ประดับก็ดูว่าดอกสมบูรณ์ไหม สวยไหม ถ้าเป็นไม้ผลก็รอว่าเมื่อไหร่จะติดลูก พอติดลูกก็ดูว่าผลใหญ่หรือเล็ก ถ้ามีเพลี้ยมากินผลผลิตก็หาวิธีกำจัดเพลี้ย พอกำจัดไม่ได้ก็ตัดกิ่ง หรือลูกที่โดนเพลี้ยกิน บางครั้งเพลี้ยก็กินจนต้นไม้ตาย ข้าพเจ้าก็เสียใจใจเสีย บางครั้งก็ท้อ และลดความสนใจต้นไม้ไป พอทำใจได้ก็เริ่มปลูกใหม่ ถึงวันนี้ผู้เขียนก็เข้าใจแล้วว่า การที่เราจะปลูกต้นไม้ได้อย่างมีความสุข คือการไม่คาดหวัง เพราะจะทำให้เกิดความกดดัน และหากไม่เป็นอย่างที่หวังก็จะทุกข์ นอกจากนี้ก็เรียนรู้ว่าเมื่อถึงเวลาและสถานการณ์ที่เหมาะสม ต้นไม้ก็จะออกดอกออกผลมาเอง เวลาคือเรื่องอายุของต้นไม้ สถานการณ์คือความเอาใจใส่ของคนปลูก อุณหภูมิที่พอเหมาะ โรคพืช นอกจากนี้ผู้เขียนก็พบว่า เมื่ออยู่กับต้นไม้ ผู้เขียนมักมีความสุข สุขจากการชื่นชมความสวยงามของดอก สุขจากการเก็บผลผลิต สุขจากความร่มรื่น สุขจากความปลื้มใจ ที่ต้นไม้เหล่านี้ผู้เขียนปลูกด้วยสองมือของผู้เขียน บทความนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ความรู้สึกที่ได้จากการปลูกต้นไม้ และเพื่อเชิญชวนผู้อ่าน ที่ยังไม่ได้ปลูกต้นไม้ให้หันมาปลูกต้นไม้กันมากขึ้นนะคะ เพื่อเพิ่มความสุขในโลกของเรากันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ